สวัสดีค่ะ พี่เมชนถักหมวกค่ะ หมวกใบนี้รหัส ซี ศูนย์ ห้า หก นะคะ เป็นหมวกเด็กน้อยนะคะ หมวกเด็กน้อยข้างบนถักจากลายพื้นฐานเป็นลายพอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็มาแต่งลายพัดข้างล่าง เก็บลายริมให้ให้หวานหวานโดยการที่ถักลายพัดแล้วก็มีปุ่มข้างบน แต่งด้วยดอกไม้ซ้อนตรงนี้นะคะ ตัวขนาดของหมวกนะคะ เส้นรอบวงหมวกเลยอ่ะ สี่สิบสี่ เซนนะคะ ยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ความยาววัดจากข้างบนถึงจุดล่างนี้เลย สิบเก้า เซนนะคะ ตรงที่ก่อนที่เราจะลด เราจะถักเป็นวงกลมแบบนี้มา ก่อนที่เราจะลดวงกลมตรงนี้นะคะ ของพี่ห้า ห้าจุดห้า นิ้วหรือประมาณ สิบสี่ เซน ทีนี้ถ้าหัวของคนที่ใส่ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถเพิ่มวงได้นะคะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ใบนี้น่ารักค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกเด็กนะคะ จะเป็นหมวกลายพัดผสมสีนะคะ แล้วก็แต่งดอกไม้ ไหมพี่ใช้สามสีนี้นะคะ เป็นไหมพรมของยี่ห้ออีเกิล เวลาเราถักเราจะถักเส้นเดียวนะคะ สีเลือกตามชอบนะคะ ตัวหมวกพี่จะใช้สีฟ้า แล้วดอกไม้แล้วก็ลายพัดที่แต่งจะใช้สามสีผสมกันนะคะ เข็มโครเชต์ใช้เข็มทองสองหัวนะคะ พี่จะใช้หกทับศูนย์ถัก เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกร อุปกรณ์พร้อมแล้ว เริ่มต้นถัก ซี ศูนย์ ห้า หก หมวกใบนี้นะคะ พี่จะถักด้วยไหมพรมสี่พายเส้นเดียวนะคะ แล้วก็จะใช้หกทับศูนย์ถัก เพราะต้องการให้งานออกมานุ่มๆฟูๆนะคะ เริ่มนะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม แล้วก็เราก็จะสักถักสิบสองหลักลงไปในวงกลมนะคะ หลักที่หนึ่งเราจะเริ่มด้วยโซ่สามนะคะ ถักโซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปในช่องโซ่ สิบเอ็ดครั้ง นับรวมกับโซ่ด้วยจะได้สิบสองนะคะ พอหนึ่งคอ พันหัวเข็มลงไป ดึงขึ้นมา รวบสอง รวบสอง สามแล้วนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห่วงที่สิบสองนะคะ เราดึงตรงนี้ แล้วเอาห่วงขึ้นมา นับหลักอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้สิบสองหลัก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ปิดงานนะคะ โซ่สาม นับหนึ่ง นับสอง นับสามนะคะ แล้วก็แทงตรงโซ่ที่สาม แล้วดึงผ่าน หน้าตาของงานแถวที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเก็บเศษเลย ไหมตรงนี้จะได้ไม่ออกมาเกะกะเรา แล้วเราเก็บเศษ เราก็เอาตัวเศษไหมเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปที่เข็มสอด สอดด้านในนะคะ ซ่อนไหม แล้วก็ตัดให้ชิดค่ะ วิธีถักแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราจะเพิ่มหลักจากสิบสองหลักเป็นยี่สิบสี่นะคะ เริ่มโซ่สามนะคะ แล้วก็มาดูตัวหลักของพอหนึ่งคอตรงนี้ แต่ละหลักเราจะถักพอหนึ่งคอลงไปสองครั้งที่หลักเดิมค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง มันจะได้เป็นตัว V ออกมาแบบนี้นะคะ บนหลักของพอหนึ่งคอ เราจะถักพอหนึ่งคอสองครั้ง เราจะปิดงานแถวที่สองนะคะ หลักสุดท้ายจะถักลงตรงนี้ ตรงที่ฐานตรงเริ่มต้นนะคะ แล้วเราก็นับขึ้นไปโซ่สาม แล้วก็ดึงผ่าน หน้าตางานของแถวที่สอง เรานับหลักเราจะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่หลักนะคะ ต่อไปเราจะขยายนะคะ จากยี่สิบสี่เป็นสามสิบหก เริ่มนะคะ เริ่มด้วยโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เราดูตรง V ตรงนี้นะเราจะถักพอหนึ่งคอลงไปที่ขาแรกนะคะ ขาที่สองตรงนี้เราจะถัก V ค่ะ ขาที่หนึ่งเราถักพอหนึ่งคอ นี่นะคะ ขาที่สองเราถัก V V คือพอหนึ่งคอสองครั้งลงไปที่หลักเดิมนะคะ แพทเทิร์นเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งพอหนึ่งคอหนึ่ง V อ่ะ เราก็ดูหลักถัดไปค่ะ V นี้นะเราก็จะถักหนึ่งพอหนึ่งคอ และหนึ่ง V หนึ่งพอหนึ่งคอ และหนึ่ง V นะคะ หนึ่งพอหนึ่งคอ และหนึ่ง V หลักสุดท้ายของแถวที่สามนะคะ เราจะถักหนึ่งพอหนึ่งคอ แล้วเราจะจบหลักสุดท้ายตรงที่เราเริ่มต้นโซ่ โดยถักพอหนึ่งคอลงไปอีกหลักหนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ มันจะได้เป็น V พอดีค่ะ แล้วก็นับขึ้นไปโซ่สามดึง C ผ่าน แถวนี้ถ้าเรานับหลักทั้งหมดเราจะได้สามสิบหกนะคะ ต่อไปเราจะขยายสามสิบหกเป็นสี่สิบแปดค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มต้นด้วยขึ้นโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วเราดูสามหลักนี้นะ สามหลักนี้นะคะ หลักที่หนึ่งจะถักพอหนึ่งคอ หลักที่สองถักพอหนึ่งคอ หลักที่สามเราจะถัก V ค่ะ มันจะได้เพิ่มจากสามหลักเป็นสี่หลักนะคะ หลักที่หนึ่งพอหนึ่งคอ หลักที่สองพอหนึ่งคอ หลักที่สามเราถัก V ลงไปค่ะ แพทเทิร์นแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ สองพอหนึ่งคอหนึ่ง V ค่ะ สองพอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง พอหนึ่งคอตัวที่สอง แล้วก็ V ลงตรงนี้นะ ถักวนวงกลมไปนะคะ จนไปถึงหลักสุดท้าย หนึ่ง สอง ดูลายนะคะ ลงตรงนี้ บนนี้นะ ชุดสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สี่ ถักพอหนึ่งคอ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง งานจะจบ V ก็คือลงตรงนี้นะ ลงตรงที่จุดเริ่มต้น ข้างๆกระโซ่ นะคะ แล้วล็อกที่โซ่สาม ดึงผ่าน ต่อไปนะคะ แถวที่สี่ ถ้าเรานับหลักทั้งหมดเราจะได้สี่สิบแปด ต่อไปเราจะขยายเป็นหกสิบนะคะ ขึ้นโซ่สาม ดูชุดนี้นะคะ ของแถวที่ห้า เราจะถักพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตรงนี้ถัก V นี่นะคะ ในชุดนี้นะคะ แล้วฐานมันจะเพิ่มจากสี่เป็นห้า โซ่ขึ้นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปิดงานทีหลัง เราก็ถักพอหนึ่งคอ ตัวที่หนึ่ง พอหนึ่งคอตัวที่สอง พอหนึ่งคอตัวที่สาม นี่นะ ตรงบน V นี้นะคะ ถัก V ค่ะ แพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้นะคะ สามพอหนึ่งคอ หนึ่ง วี ค่ะ เราก็ถักพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง ถักวนไปนะคะ มันจะเป็นทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม นับดีๆนะ อย่านับผิดนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ มันจะถักข้างบน V เนี่ยค่ะ ปิดงานแถวที่ห้านะคะ เราจะถัก สามพอหนึ่งคอ และปิดตรง V นะคะ สามพอหนึ่งคอ และปิด V ตรงนี้ ตรงบนโซ่สามดึงผ่าน ปิดงานที่เดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะขยายจากแถวที่ห้า ถ้าเรานับทั้งหมดเลย รอบวงเราจะได้หกสิบ เราจะขยายจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบสองค่ะ เพิ่มโซ่สามนะคะ แล้วดูชุดนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ เรา เราจะเห็นตัวแถวนะคะ เนี่ยค่ะ ลาย ลายมันจะเริ่มตรงนี้ เห็นไหมคะ เซตนี้ เซตนี้ เนี่ยค่ะ ขยายมาเรื่อยๆ นี่นะคะ ตรงแถวที่ห้าเราก็ดูจากเซตเดิม นี่นะ เซตเดิมจากห้ามันจะขยายเป็นหกนะคะ สิบสองคูณหกได้เจ็ดสิบสอง หนึ่งพอหนึ่งคอ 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 และตรงนี้ถัก V สี่พอหนึ่งคอ หนึ่ง V นะคะ นะ เรามาถัก พอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง พอหนึ่งคอตัวที่สอง พอหนึ่งคอตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ V ค่ะ ถักไปแบบนี้สิบสองชุดนะคะ สี่พอหนึ่งคอ หนึ่ง V นี่นะคะ พอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง พอหนึ่งคอตัวที่สอง พอหนึ่งคอตัวที่สาม พอหนึ่งคอตัวที่สี่ และ V เวลาเราถักนะคะ เราอย่าดึงตรงตรงช่องโซ่นะคะ ให้มันเป็นตามตามหัวเข็มที่แทงเข้าแทงออกแบบนี้นะคะ จะถักให้ดูนะคะ เวลาเราถักพอหนึ่งคอ ดูหัวเข็มนะคะ มันจะยืดออกไปนะคะ โซ่มันจะได้ตามตามตัวของหัวเข็มตรงนี้นะคะ หัวเข็มตรงนี้เขามีขึ้นมาทำไม เขามีขึ้นมาเพื่อให้เราถักโซ่ได้สม่ำเสมอนะคะ เราไม่ต้องไปดึงนะคะ มันจะเป็นไปตามตัว ตัวแรงของตัวเข็มที่มันแทงทะลุไป เนี่ยค่ะ มันเหมือนกระสวยอะค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ถักพอหนึ่งคอ ถักวนไปนะคะ หลังจากที่เราถักงานแถวที่หกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรานับวงรอบวงเราจะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองหลัก เราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางจะได้ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ถ้าขนาดรอบหัวของคนที่ใส่ใหญ่กว่านี้ เราก็เพิ่มอีกนะคะ เพิ่มสามารถเพิ่มหลักได้ ก็เพิ่มจาก สี่ เอฟ ก็เป็น ห้า เอฟ แล้วก็ หนึ่ง วี นะคะ แต่ของต้นแบบของพี่พี่จะถัก เจ็ดสิบสอง หลักนะคะ ต่อไปนะคะ เราขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วเราก็ถักพอหนึ่งคอบนรอบนะคะ สองแถวค่ะ แถวที่เจ็ดกับแถวที่แปด เพื่อให้หมวกมันงอลง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลายพัดนะคะ ตอนนี้เราก็ถักพอหนึ่งคอ บนสองรอบนะคะ รอบหนึ่งก็เจ็ดสิบสองหลักค่ะ ถักไปแบบนี้นะคะ สองแถว ปิดงานที่เดิมนะคะ ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มหลัก หลังจากที่เราถักแถวที่เจ็ดกับแถวที่แปดนะคะ โดยการที่เริ่มด้วยโซ่สามและถักพอหนึ่งคอวนไปนะคะ สองรอบ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนสีไหม แล้วก็จะเริ่มลายพัด ปกติเวลาเราจบงานเราจะแทงลงด้านหน้านะคะ เวลาเราเปลี่ยนสีไหม เราจะแทงด้านหลังค่ะ ด้านหลังโซ่ นี้นะคะ แล้วเราก็เอาไหมที่เราจะใช้ถัก นี่นะคะ เราก็ปล่อยสีฟ้าไป แล้วเราก็เอาไหมสี สีโอรสนะคะไว้ด้านหลัง ดึงไหมสีโอรสขึ้นมา ตรงนี้เป็นสีฟ้า เราก็รูดให้ติด นี่นะคะ มันจะเริ่มด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถัก X ลงไปที่เดิมตรงนี้ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ นับไปสอง นับไปสองหลัก หนึ่ง สอง เราจะเริ่มลายพัดที่ช่องนี้ค่ะ ลายพัดถักพอหนึ่งคอลงไปที่ช่องโซ่เดียวกันนะคะ ห้าครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วนับไปสองหลัก หลักหนึ่ง หลักสอง ลงตรงนี้นะคะ ลงหลักที่สาม ถัก X ค่ะ ถัก X คือคอทอนะคะ พันหัวเข็มนับไปสองหลัก หนึ่ง สอง ลงหลักนี้ ลงหลักที่สาม ถักพอหนึ่งคอ ลงไปในช่องนี้ห้าครั้ง เสร็จแล้วเราก็นับไปอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ลงหลักที่สามนี้นะคะ ข้างบนพอหนึ่งคอ ถัก คอทอนะคะ คอทอหรือถัก X เนี่ยค่ะ พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง ลงตรงนี้ ถักพอหนึ่งคอ ห้าครั้ง นับหลักหนึ่งสองลงหลักที่สาม เราจะเริ่มเห็นลายพัดนะคะ หลังจากที่เราถักลายพัดวนมาจนถึงตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ตอนที่เราจบงาน เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เราก็เอาหัวเข็มตัวนี้ค่ะ แทงลงไปตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นไหมสีขาว เอาไหมสีขาวไว้หลังงาน แล้วเราก็ดึงไหมสีขาวขึ้นมาค่ะ ดึงล็อกสีส้มตรงนี้ ยังไม่ต้องทำอะไรกันมันนะคะ มันจะเป็นสายอยู่ข้างใน ตรงนี้ เริ่มต้นลายพัดแถวที่สอง เราจะขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่สามนะคะ โซ่สาม แล้วตรงที่จุดตรงนี้เหมือนกันที่เดิมเนี่ยค่ะ เราก็ถักพอหนึ่งคอลงไปสองครั้ง มันจะเป็นมันจะเป็นลายพัดแค่ครึ่งเดียวนะคะ หลักแรก ตรงนี้ค่ะ ตรงหลักที่ห้า หลักที่ห้าของสีส้ม เราถัก x x คือคอทอนะคะ แล้วพันหัวเข็มลงมาตรงช่องตรงนี้นะคะ ถักพอหนึ่งคอลงไปห้าครั้งค่ะ พอครบห้าครั้งเสร็จแล้ว ตรงหลักที่สามของสีส้มนะคะ ข้างบน ถักคอทอค่ะ พันหัวเข็ม ลงมาตรงนี้ ถักลายพัดอีก โดยการถักพอหนึ่งคอห้าครั้ง ลายมันจะสับวางกับสีตัวสีส้มนะคะ ตรงนี้ หลักที่สามถัก X แล้วก็ถักพัดลงตรงช่องนี้ ลายมันออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถักวนรอบแล้วเดี๋ยวเราปิดงานทางสีขาวทางนี้นะคะ เราจะปิดงานลายพัดแถวที่สองนะคะ ตอนที่เราเริ่มเนี่ย เราเริ่มลายพัดแค่ครึ่งเดียว ตอนที่เราปิดนะคะ ตรงนี้เราเริ่มไปแล้วสาม เราก็ถักพอหนึ่งคอเพิ่มอีกสอง ลงไปตรงจุดเริ่มต้น เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะได้ลายพัดครบ ทีนี้เวลาปิดงานแถวนี้นะคะ เราก็นับขึ้นไปโซ่ที่สาม แทงแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นลายพัดสี สีฟ้า สีฟ้าจะถักเหมือนสีส้ม ลายพัดจะมีแค่สองแถวสลับกันนะคะ เราก็ดึงสีฟ้าจากด้านหลังที่เราพักไว้อะค่ะ ขึ้นมา แทน ไหมมันจะปล่อยห้อยไว้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงสีฟ้าขึ้นมา ดึงล็อกสีขาว เริ่มนะคะ เราจะเริ่มโดยการถัก X ลงไปตรงนี้ นี่นะคะ สีฟ้า ต่อไปเราก็ถักลายพัดด้วยสีฟ้า มันจะถักตำแหน่งเดียวกับสีส้ม ลายพัดจะมีแค่สองแถวนะคะ เวลาขึ้นก็คือจะขึ้นเป็น X กับจะขึ้นตรงโซ่ตรงกลาง ถักพอหนึ่งคอห้าครั้งลงไปที่ช่อง แล้วบนพัดสีขาวหลักที่สามถัก X พันหัวเข็มลงไปตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตำแหน่งเดียวกับสีส้ม เราจะถักวนไปแบบนี้นะคะ สลับสีไป เดี๋ยวสีต่อไปจะเป็นสีส้มนะคะ ลายพัด ห้า นับขึ้นไป สาม ถัก X ตรงนี้ก็ถักห้าครั้งลงไป ถัก X ตรงนี้ เดี๋ยวปิดงานแถวนี้ให้ดูค่ะ ปิดงานลายพัดสีฟ้านะคะ เราก็จะเอาหัวเข็มตัวนี้ค่ะ แทงลงไปตรงตรง X ที่เราเริ่มต้น ลายพัดสีต่อไปจะเป็นสีโอรสนะคะ เราก็ไปเอาไหมสีโอรสที่เราพักไว้ด้านหลัง ขึ้นมาใช้งาน เสร็จไหมเดี๋ยวเราเก็บทีหลังนะคะ อ่ะพอตรงนี้เราก็ดึงสีโอรสขึ้นมา ดึงผ่านมาเลยค่ะ สีโอรสแถวนี้นะคะ จะถักเหมือนกับ จะถักเหมือนกับสีขาว นั่นก็คือเริ่มต้นที่โซ่ตรงกลางนะคะ เราก็เริ่มโซ่สาม เริ่มโซ่สาม แล้วเราก็ถักลงไปตรงนี้สองครั้ง เพื่อขึ้นลายพัดครึ่งหนึ่ง หน้าตางานจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตรงฝั่งนี้เราก็จะมาปิดงานทีหลัง เราจะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ลายพัดจะมีอยู่สองแถวนะคะ ตรงนี้ก็ลงที่อันที่สาม แล้วลายพัดก็จะถักลงตรงนี้ ตำแหน่งเดียวกับตรงสีขาว ถักพอหนึ่งคอไปห้าครั้ง หมวกเด็กปกติความยาวนะคะ ถ้าวัดตั้งแต่จุดศูนย์กลางจนถึงตรงปลาย กลางตรงปลายก็ประมาณหกนิ้วครึ่งค่ะ เราก็จะถักสลับสีไปแบบนี้นะคะ นะคะ ลายพัดต่อไปนะคะ ก็ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีฟ้า เราก็จะสลับสลับไปสามสีแบบนี้ ลายพัดเวลาถักอย่างที่บอกนะคะ ว่าเวลาขึ้นมันจะขึ้นอยู่สองแถว แถวหนึ่งขึ้นด้วย X อีกแถวหนึ่งขึ้นด้วยโซ่แบบนี้นะคะ ถักวนไปสลับสีไปนะคะ จนได้ความสูง หลังจากที่เราถักสลับสีตัวลายพัดนะคะ วัดจากข้างบนเนี่ยจนมาถึงตรงสีขาว ได้หกนิ้วนะคะ พี่จะจบงานแถวสุดท้ายด้วยสีฟ้า จบงานสุดท้ายด้วยสีฟ้าแล้วจะถักลายพัดแล้วมีปุ่มข้างบนนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าใส่เข้ามา ตรงนี้ เริ่มอันแรกด้วยการถัก X นะคะ แล้วเราก็ถัก ถักพอหนึ่งคอปกติ แต่ว่าเราจะเพิ่มปุ่มข้างบน เพิ่มปุ่มก็ถักโซ่สามแล้วลงทางนี้นะคะ แบบนี้ แล้วดึงผ่าน นะคะ มันก็จะเป็นปุ่ม นี่นะคะ เวลาทำปุ่มก็หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แทงลงตรงนี้ค่ะ แล้วเอามือตรงนี้ช่วย เอามือนิ้วกลางนะคะ ช่วยจับ ดึงผ่านค่ะ ห้าครั้งค่ะ นี่นะคะ สาม สี่ ปุ่มนะคะ แบบนี้ ห้า แล้วตรงนี้ก็ลงที่โซ่สาม แล้วเราก็ถักเหมือนเดิม ถักลายพัดแล้วก็เพิ่มปุ่มข้างบนค่ะ วนไปโดยรอบนะคะ เรา เราจะถักวนมาจนถึงพัดอันสุดท้ายนะคะ พัดแล้วก็ใส่ปุ่มข้างบน แล้วเดี๋ยวเราจะปิดงาน แล้วก็ทำดอกไม้ติดนะคะ หมวกเด็กน้อยก็จะเสร็จแล้วลายพัด เนี่ยนะคะ ตอนที่เราปิดงาน เราก็เอาหัวเข็มลงตรงนี้ แล้วดึง ดึงไหมผ่านมา พอดึงไหมผ่านมา เราก็ตัด ตัดเสร็จแล้วดึงตรงนี้ค่ะ ดึงออกมาแล้วเก็บเศษ เก็บเศษซ่อนข้างในนะคะ เก็บเศษซ่อนเข้าไปข้างใน ซ่อนตรงสี สีฟ้านะคะ ซ่อนไปแบบนี้ แล้วเราก็ย้อนกลับไปเก็บเศษที่เหลือทั้งหมดนะคะ พวกนี้ ถ้าเป็นสี ถ้าเป็นสีโอรสก็เก็บซ่อนสีโอรส สีขาวเก็บซ่อนสีขาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถักดอกไม้มาเพื่อติดด้านข้าง หลังจากที่เราถักดอกไม้ตัวซ้อนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็วางตำแหน่งที่เราจะเย็บ ทีนี้เวลาเย็บอะค่ะ เวลาเย็บมันจะมีตำแหน่งตรงกีบห้าจุดนะคะ หลังจากที่เย็บจุดที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ให้เราซ่อนไหมแบบนี้นะคะ ซ่อนไปตามกีบ ซ่อนไปตามกีบแล้วก็มาถึงตรงจุดที่จะเย็บ ให้เอาตัวเข็มเนี่ยค่ะ แทงทะลุด้านล่าง ลอดตรงที่เป็นกีบตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วดึง มันจะเย็บทั้งหมดห้าจุดค่ะ เนี่ยนะคะ จุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะไม่โชว์ด้านหลัง เห็นไหมคะ เพราะเราซ่อนไหมไว้ที่ในดอก ทีนี้เวลาเรา เราเสร็จแล้ว เราก็เก็บซ่อนไหม เราก็ซ่อนไปในนี้ค่ะ ในตัวกลีบดอก แล้วเราก็ตัดให้ชิด นะคะ เราก็จะได้แล้ว หมวกเด็กน้อย นะคะ หมวกใบนี้นะคะ ความยาววัดตั้งแต่ด้านบนลงถึงด้านล่างเนี่ย หกนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ตรงรัศมีตรงตรงของตรงกลางหมวก ห้านิ้วครึ่ง ทีนี้ถ้าหัวเราโตกว่านี้เราก็สามารถขยายได้นะคะ ความยาวก็สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะขอบคุณ